หรือว่าในน้ำแบบนี้แบบไหนจะติดรากไวกว่ากันนี่ครับคุณผู้ชมครับสาระแหน่ครับปลูกไว้ในกระถางนะครับ ส่วนตรงนี้จะปลูกไว้ในน้ำนะครับครับว่ารากออกแล้วครับ เพียงแค่สามวันเองครับ รากออกเต็มเลย ทำวิธีไหนทำวิธี ง่ายๆเลยครับเราตัด ประมาณนี้ครับ ตรงข้อ ตัดออกไปเลยครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตรงข้อนี้แหละครับตรงข้อ ที่เราตัดใบทิ้งนะครับมันจะแตก ตรงช่วงนี้ครับรากของมันนะครับ เสร็จแล้วให้เราหาฟองน้ำ ฟองน้ำมาใส่ไว้ เดี๋ยวเราก็ หาถ้วยครับถ้วยเล็กๆ แบบนี้ครับเสร็จแล้วประมาณครึ่งนะครับ ให้เราใส่ลงไปในกล่องโฟมของเรา